กินกาแฟในเมือง โต๊ะกระได เมียบ่อยู่พามากินกาแฟ พักผ่อนหย่อนใจ พากันมาซื้อเหล้าร้านนี้นำพี่น้อง ซื้อเบียร์ ซื้อนิดหน่อยบ่ได้ซื้อหลายดอก ขนมนี่แม่น้อยมักกินอีหยังเนาะ บูราเกตหรืออิหยังสักอย่างนี่แหละหมดนี่ร้อยแปดสิบ ขนมชิ้นละห้าสิบห้า Femtiofem för en styck kostar samma vi köper i Ica ชิม อืม Gott. Det var bra, inte så sött. ข้างในจะเป็น จะเป็นกล้วย แล้วก็จะมีถั่ว อืม <laughs> ร้านขายเหล้านะคนมันหลายอยู่แล้ว เขาบ่ได้แจกฟรีเลย อ่าก็มื้อนี้ยังบ่ทันได้ดอกมื้ออื่นน่ะ เข้าคิวซื้อเลยจ้ะ เพราะว่าบ้านนี้น่ะวันศุกร์เขาสิมาซื้อเหล้ากันเพราะเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์เขากินเนาะ อากาศดี ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าองศามันอืมก็โต๊ะมันโยก ตามมากินกาแฟบ่กินบ่สิเลี้ยง กินบ่ย้ำอยู่ ข้อยสิเลี้ยงบ่ฉันจ่ายก็ได้นายกทอฟิล์มมา ฉันจ่ายก็ได้บ่ข้อยมีเงินอยู่ <laughs> ย้านเมียบ่มีเงิน เอาดอกข่อยมีอยู่ กินโลดข่อยเลี้ยงได้อยู่กาแฟนะ เพิ่นเห็นเมียไปเมืองไทยใช้เงินหลาย ว่าพ่อใหญ่ก็ซอยแม่น้อยมาเด้ ในคลิปที่แม่น้อยไปกินแกงหน่อไม้บ้านหมู่นั่นล่ะ บ้านรุ่นน้อง นัดไปเอาเงินสดกับแม่ปูนำ หืม เฟอร์ชิติด หืม <coughs> ข้อยบ่มักเชอรี่ ฮอเอ็นกิน เนี่ยโอเค พ่อใหญ่เพิ่นโอนเงินบ่เป็น เพิ่นเลยให้แม่ปูมาเอาเงินสดมาให้แม่ปูโอนให้แม่น้อย แม่ปูแม่น้อยได้บอกว่าว่า แม่น้อยเลยบอกแม่ปูว่ามึงบ่ต้องโอนดอก ถ้าเราถามก็บอกว่ามึงโอนแล้ว แล้วยายไปมึงจะเอาเงินสดไปให้ยายว่าซั่น เพิ่นช่วยค่ารักษาพยาบาลแม่น้อย ช่วยงาน ช่วยค่าหมอลำเนาะ ว่าแม่จ่ายหลาย จริงๆแม่น้อยก็เตรียมเงินไปแล้วล่ะ สำหรับสิเฮ็ดหยังไว้นะ แต่ว่าเพิ่นให้เราก็เอา เราเพิ่นคนเราอยู่นำกันมันก็ต้องช่วยกันยามจั่งซี้ล่ะ คันยามจั่งซี้บ่ช่วยก็แสดงว่ามันบ่มีน้ำใจเลยเนาะ อันนี้เพิ่นก็มีน้ำใจช่วยแม่น้อยล่ะ ลบมาเพิ่นก็ถอนเงินสดมาให้แม่น้อยอีก <laughs> เพิ่นย้านเมียบ่มีเงินใช้ในบัญชี อืมได้โอเค คัดซะนี่นะพอนะ มันตกก็บ่ต้องไปเก็บมันดอก เพิ่นว่าเมียบ่มีเงิน เมียใช้เงินหลาย เพิ่นเลยไปถอนเงินสดมาอีก ก็เลยหลังจากกลับเอาเงินไปเอาเงินจากแม่ปูมาปึกบักใหญ่แล้ว เพิ่นก็เอาเงินมาวางไว้อีก เอานี่ เผื่อเธออยากซื้อหยังเวลาเธอไปในเมืองเธอสิได้มีเงินสด <laughs> แม่น้อยก็เลยขอบคุณ ก็บ่ได้ตั๋วเนาะ ให้ก็เอาแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ มื้อนี้ว่าสิไปถอนเงินมาให้เมียอีก พอดี อั่น เครื่องถอนเงินอยู่หม้องห้าง เขาซ่อมพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนเนาะ หลังจากกินกาแฟขึ้นรถมาแล้วป๊าดว่าแม่นเตาอบพี่น้อง เราก็จะกลับบ้าน ก็เลยเว้ากันว่าเฒ่า เจ้าก็หอบข้อยก็เดี้ยงนี่ เฮาสิมาแบกของจั่งซี้บ่ได้เดะ เฮาต้องสั่งอย่างเดียวเดะ เพิ่นเลยฮ้ายแม่น้อยว่า สั่งเธอก็ต้องเป็นคนจ่าย เธอบ่ได้มีตังค์เดะตอนนี้ เธอกลับไปบ้านเธอหมดหลาย ไปซื้อนี่ล่ะ ฉันเป็นคนจ่าย เธออยากได้หยังเธอก็เลือกเอา เพิ่นห่วงเพราะว่าแม่น้อยกลับมาแม่น้อยก็ต้องรอเวลาเงินเดือนเข้าแม่นบ่ล่ะ รอเงินเดือนแม่น้อยกลับมาปกติอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าแม่น้อยได้รับ สี่สิบห้า วันเนาะ สี่สิบห้า วันที่ไปเมืองไทย แต่ว่าแม่น้อยไปทั้งหมดนะมันเกือบแปดสิบวัน มันก็ต้องมารอจังหวะกว่าเงินจะออกจั่งซี้นะ แม่น้อยเลยว่า เออ มันก็ฉันก็จ่ายได้อยู่ดอกค่ากับข้าวนั่นนะ บ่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 ซั้น ถ้าคิดอยากสิสั่งของออนไลน์กินนี่เขายกขึ้นมาให้เทิงบ้านน่ะ ก็รอให้เงินเดือนเธอกลับเข้ามาปกติก่อน หรือบ่ซั้นเธอเป็นคนจ่าย แล้วฉันก็สิเป็นคนโอน ฉันก็สิไปถอนเงินสดมาให้ป๊าป๊า Kolla inte tom gå upp i โอเค kanske bra ตาเราบ่เห็นหุ่งมันสิฟาง พอมันฟางแล้วเราสิขึ้นไปเทิงฟุตบาท ก็เลยว่า โอ้ย จ่ายได้อยู่ดอก คันเราจำเป็นเราก็มีเงินอยู่ เราก็บ่ได้ทุกข์ยากปานนั้นเดะล่ะเฒ่า ก็เลยว่า ถึงแม้นพวกเราบ่รวย แต่พวกเราก็พอมีเงินซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ บางทีเราก็ใช้เงินนะให้เป็นประโยชน์นะ ในวันที่เราจำเป็นจะต้องใช้ เธอจะขี้เหนียวไปถึงไหน เธอก็อายุหลายฉันก็ป่วยขนาดนี้แล้ว เราสิมีโอกาสได้เก็บเงินกินนานอยู่บ่ อ๋อ Jag plockar ut allting först. อันเพิ่นถามว่าขับรถไปไกลอยู่บ่ ก็เลยว่าก็ขับไปไกลนั่นล่ะ ข้อยสิขนออกให้หมด เราก็บ่ได้ พวกเราสองคนก็บ่แม่นคนที่สิรวย แต่พวกเราสองคนก็บ่แม่นคนจน ถึงขนาดพวกเราสิบ่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแม่น้อยเลยว่าจั่งซี้ ไว้ค่อยพูด เพิ่นว่า รู้อยู่ดอกว่าเพิ่นน่ะบ่อยากให้แม่น้อยจ่าย แล้วก็บ่อยากให้แม่น้อยสั่งทุกอย่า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 งมาบ้านหมด มันสิบ่ได้เป็นการออกนอกบ้าน ถ้าบ่ได้ออกนอกบ้านบัดนี้ก็สิอยู่แต่กับบรรยากาศที่จำเจจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่า งั้นเราก็เปลี่ยนใหม่สิ เราก็เป็นว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็ซื้อกับข้าวสอง สองครั้งก็ได้ จากปกติที่เราซื้อกับข้าวอะ เทื่อ อั่น อาทิตย์ละเทื่อแม่นบ่ บัดนี้เราก็สิเปลี่ยนเป็นอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ เราก็ซื้ออย่างละนิดละหน่อย รอบนี้รอบหน้าเราก็ซื้อสิ่งที่ขาด โอ๊ย นั่นแหละกูแฮ่งขี้คร้านออกบ้านสองรอบบาดนี้กูแฮ่งสิยากตื่ม แม่น้อยเลยว่า เพิ่นเลยหัวขวัญ เอาน่า เรายังอยู่กันบ่ได้ มันก็ต้องอยู่ไปได้อีกนั่นล่ะ เพิ่นเลยว่า ความคิดของเลากับความคิดของแม่น้อยเนาะ มันก็คนละอย่าง แต่ว่าก็โอเคแหละ ก็เข้าใจเลาแหละ เลาอยากให้ออกมาถูกอากาศ อยากให้เรามาสูดอากาศลมหายใจที่ดีอิหยังจั่งซี้ แต่ตอนนี้หน้าร้อนก็อาจจะพอทำได้ แต่ถ้าหน้าหนาวถ้ามันไม่ไหวก็ แล้วให้เขาขนไว้ให้นั่นแหละ เพราะว่าแม่น้อยก็ปูพื้นฐานอิหยังไว้หมดอยู่นะ สำหรับการเราสิใช้ชีวิตอยู่สองเฒ่านี่ มันบ่ได้ยากเดะพี่น้อง มันอยู่ที่เราวางแผนการดำเนินชีวิตมันก็เฮ็ดได้หมดแหละ เพิ่นน่ะย้านแม่น้อยบ่ออกจากบ้านอิหยังเลยสักอย่าง ซึ่งนั่นมันแม่นนิสัยของข้อยอยู่แล้ว ว่าข้อยได้อยู่เรือนแล้วข้อยบ่อยากออกเดะ เดี๋ยวขนของลงขนของขึ้นบ้านก่อนนะคะ